แสดงว่าแสดงว่าคนถูกอุ้มมิสเตอร์ฉีก็น่าจะมีประวัติขณะเดียวกันตำรวจนอกรีด นอกแถวกลุ่มที่ไปอุ้มมิสเตอร์ฉีนั่นก็มีประวัติก็เรียกว่ามีประวัติทั้งคนถูกอุ้มและคนอุ้มใช่ไหมฮะ
พอกันฮะพอกันครับ
อ๋อพอกัน
ตำรวจนอกแถวกลุ่มหนึ่ง
อืม
บุกไปอุ้มรีดนักธุรกิจชาวจีนที่ชื่อมิสเตอร์ฉีอายุหกสิบสอง
ค่ะ ค่ะ
อุ้มรีดพร้อมๆกับล่ามภาษาจีน
ค่ะ
สาวสวยอายุสามสิบแปด
นามี อืม
ฉีหกสิบสองนามีสามสิบแปดถูกอุ้มรีดจากซอยตระกูลสุขถนนประชาสงเคราะห์สอง
ค่ะ ค่ะ
ดินแดง
เมื่อวันที่สิบค่ะอืม
เมื่อวันที่สิบ
ใช่ค่ะ
ในที่สุดนะมิสเตอร์ฉีก็ต้องยอมจ่ายจะ
ยอมจ่ายแล้วเพ่นกลับประเทศเลยอ่ะ
แล้วก็เผ่นกับประเทศเลย
กลัวดิ อืม
ล่ามภาษาจีน สาวสวยที่ชื่อนามีไม่ยอม
ไม่ยอมเธอไปแจ้งความ
ไปแจ้งความสน.ดินแดงเรื่องมันก็ระเบิดระเบ้อ
ใช่ค่ะ อืม
ในเวลาต่อมาในเวลาต่อมาชุดทำงานของบิ๊กโจ๊กสุรเชษฐ์หักพานกระโดดลงไปเคลื่อนคดีด้วยตัวเอง
ค่ะ แล้วก็เจอ
ในที่สุดก็เจอว่าตำรวจนอกแถวที่อุ้มรีดมิสเตอร์ฉี
อืม
กับ กับกับเลซองที่ชื่อนามีนั้นก็คือตำรวจตมหนึ่งเรียกมันว่าแก๊งตำรวจตมหนึ่ง
ตมหนึ่งอืม
แก๊งตำรวจตมหนึ่ง
ค่ะ
เมื่อพยานและหลักฐานชัดเจน จึงตามมาด้วยหมายจับและตามมาด้วยคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนไปดูชื่อเลยไปดูชื่อเลยนะฮะ
โดนไปแล้วนะคะ
ขณะนี้ให้ออก รวมห้าคนด้วยกัน
ใช่ค่ะ
เป็นห้าคนที่เรียกกันว่าแก๊งตมหนึ่งเพราะ เป็นตำรวจสังกัดกองสืบตมหนึ่ง
ค่ะ
กองบัญชาการตำรวจสตม
ค่ะ
ทั้งห้าคนทั้งห้าคน
ตรวจคนเข้าเมืองนั่นแหละสตมค่ะ
คนแรกประกอบด้วย
พันตำรวจตรีสรวิทย์อินรับค่ะ คนนี้เขาเรียกกันว่าสารวัตรนิว
คนที่สอง
พันตำรวจตรีเจรพัฒน์บุญนำ คนนี้เขาเรียกว่าสารวัตรอัพค่ะ
คนที่สาม
ร้อยตำรวจโทสุริยะรุกชาติ คนนี้เขาเรียกหมวดแม็ก
คนที่สี่
ร้อยตำรวจโทประวิทย์พลจังหรีดค่ะ
คนที่ห้า
ดาบตำรวจพีรศักดิ์ยิ้มไพบูลย์ คนนี้เขาเรียกกันว่าดาบบอลดาบบอล
ขณะนี้ชุดทำงานของบิ๊กโจ๊กก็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 ได้ได้ตัวแล้วสี่จากห้า
ใช่ค่ะ
ที่ยังไม่ได้ตัวก็คือ
นี่เลยสารวัตรอัพค่ะ
ก็คือ สารวัตรอัพ
ใช่ค่ะ ยังหนีอยู่ค่ะ พยายามจะประสานให้มาก็ยังไม่มีการติดต่อใดๆค่ะ ณ ขณะนี้ค่ะ
ขณะเดียวกันมีการ นำตัว พลเรือนอีกสองคน
ค่ะ
มาสอบปากคำ คนหนึ่งเป็นผู้ชายชื่อโอภาส
โอภาสศรียาค่ะ อืม
ศรียาตอนนี้ไม่ต้องกักไม่ต้องบังรู้กันมาแล้วรู้กันหมดแล้ว
ใช่ค่ะ ไม่ต้องกักบังไปสืบประวัติคนนี้ โอ้โห โชคโชนในการก่อคดีเหมือนกันค่ะ
อีกคนหนึ่งเป็นสาวสวย
สุภา สุภาพสตรีค่ะ
เป็นสาวสวยน่าจะ คุ้นเคย
ดาบตำรวจพีรศักดิ์
อย่างลึกซึ้ง
ดาบบอล
กับดับบอล
ใช่ เพราะถ่ายรูปเนี่ยสนิทกัน
ก็ไม่รู้สิครับ
แล้วก็มีเรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
แต่คราวนี้ประเด็นที่เราจะต้องหยิบเอาข่าวซึ่งเกิดหลายวันแล้วมาขยายต่อก็เพราะว่า
ค่ะ
ก็เพราะว่า โอภาส โอภาสศรียา
อืม
พลเรือนที่ร่วมแก๊งตมหนึ่ง
ค่ะ
ประวัติโชคโชนทำอย่างนี้มาหลายครั้งขณะเดียวกันสารวัตรนิวก็ไม่ธรรมดา
ใช่ค่ะ ใช่
สิ่งที่เขากังวลกันมากๆเลยนะเขากังวลว่าคดีนี้ จะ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 มีอุปสรรคในการที่จะ ทำคดี
ค่ะ
เพราะเมื่อพูดถึงสารวัตรนิวไม่ธรรมดานะ
อืม ค่ะ ทำไมคะ
ถ้าพูดถึงสารวัตรนิวก็ต้องพูดถึงนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่ง
อืม
ที่เขาเรียกกันว่าใบใบโบโบ ชื่อโบหรือชื่อใบอะไรประมาณนี้ใบใบโบโบ
เออเอออย่าออกชัด อืม
โบหรือใบใบหรือโบผมก็ไม่ทราบสิครับก็ยังงงอยู่ว่าสารวัตรนิวกับคนที่ชื่อโบหรือใบมันเชื่อมโยงกันอย่างไรทำไมในสังคมตำรวจเขาจับตามองกันพิเศษ
<laughs> อืม เออ เออเขาชี้เป้าด้วยบอก ระวัง
ระวังนะ
ให้จับตา
ระวังนะคนนี้ไม่ธรรมดานะเราจะต่อสายไปที่
ใช่ระวัง ถูกต้อง เราจะต่อสายไปที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรนะคะ สวัสดีค่ะท่านรองคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านรองฮะ
สวัสดีครับพี่ดนัยครับกลัวมอรัตครับ
ครับ
ค่ะ
ครับท่านรองครับตัวละครผู้เกี่ยวข้องโดยตรงในส่วนของตำรวจมีแค่ห้านายนี้เท่านั้นใช่ไหมฮะ
มีมากกว่านี้ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรากำลังไล่อยู่ครับนะฮะ
เฉพาะ
อ๋อกำลังไล่
เพราะว่า วันนี้ยังไม่หมดนะครับนะเพราะว่ายังมีคนจีนอยู่นะครับคนจีนที่เป็นผู้เสียหายนะครับนะคนจีนที่เป็นผู้เสียหายซึ่งเราก็คาดว่าขณะนี้ก็ยังอยู่ในเมืองไทยอยู่นะครับยังไม่ได้ออกไปนอกประเทศนะครับนะ
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นายฉีเหรอคะ
ผู้เสียหายก็คือมิสเตอร์ฉีนี่เหรอ
ครับใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ฉีที่บอกว่าออกนอกประเทศไปแล้วจริงๆก็ยังอยู่ในเขตประเทศไทย
ครับเราเราผมสันนิษฐานไว้อย่างนั้นนะฮะก็คุยกับทีมงานว่าเดี๋ยวเราต้องตรวจสอบให้ชัดเจนนะครับว่าออกไปหรือเปล่านะครับเพราะว่า
อ๋อ อืม
โอเค
หรือเขากลัวความปลอดภัยอืม
คือวันนี้ รอบบ้านเราเนี่ยเขากวาดล้างหมดนะครับนะทั้งกัมพูชาและพวกนี้ก็จะไปอยู่แถวรอบบ้านไม่ได้สำคัญคือพวกนี้เนี่ยไม่อยากกลับจีนนะครับถ้ากลับจีนแล้วจะถูกโทษหนัก
อืม ค่ะ อ๋อ
แสดงว่าแสดงว่าคนถูกอุ้มมิสเตอร์ฉีก็น่าจะมีประวัติขณะเดียวกันตำรวจนอกรีด นอกแถวกลุ่มที่ไปอุ้มมิสเตอร์ฉีนั่นก็มีประวัติก็เรียกว่ามีประวัติทั้งคนถูกอุ้มและคนอุ้มใช่ไหมฮะ
พอกันฮะพอกันครับ
อ๋อพอกัน
รายการนี้พอกันแสดงว่ามิสเตอร์ฉีนี่จากแฟ้มลับในมือของเอ่อท่านรองเนี่ย
พอกันครับ
มิสเตอร์ฉีก็ไม่ธรรมดา
มี story อยู่ใช่ไหมคะ
น่าจะน่าจะไม่ธรรมดาน่าจะมี story เยอะใช่ไหมฮะ
ครับก็น่าจะมีประวัติเยอะคือวันนี้ผมก็จะคุยกับท่าน อุปทูตจีนนะครับนะเพื่อจะขอข้อมูลในส่วนของมิตรฉีด้วยนะครับนะ
อ๋อครับครับ
ครับ
ที่เราบอกว่าไม่ธรรมดาเพราะเราพบว่ามีการสวมบัตรประชาชนคนคนไทยใช่ไหมฮะไอ้ตัวมิสเตอร์ฉีเนี่ย
ใช่ครับ
ไปเจอหลักฐานว่ามีการสวมบัตรประชาชนคนไทยอ๋อไม่
ครับก็ที่
อืม
ธรรมดาเนี่ย
เออ สมบัติ
ครับครับก็สมบัติคนไทยครับก็ตอนนี้เราก็ เราก็ไล่ไปถึงตัวผู้ออกบัตรด้วยก็คือนายอำเภอปลัดอำเภอนะครับนะ
ค่ะ
ห้า
ส่วนนี้ก็ต้องดำเนินคดีอาญาด้วยนะครับใครออก
อ่าห้าห้า
อ่า
บัตรให้ก็ต้องดำเนินคดีอาญาทั้งนั้นนะครับ
อืม
โอเคโอเคขณะนี้โอเคในส่วนของคนถูกอุ้ม
นะ
เช็คไปเช็คมาก็พบว่าคนถูกอุ้มก็ไม่ธรรมดามีประวัติ
อืม มีประวัติในแฟ้มอยู่แล้ว
อาจจะแตกปลายกลายเป็นคดีใหม่ๆเพิ่มเติมอันนั้นก็ว่ากันไป ย้อนกลับมาในกลุ่มของคนอุ้ม
ครับ
ผมเรียกว่าแก๊งตมหนึ่งก็แล้วกันแก๊งแก๊งแก๊งตมหนึ่งเพราะเป็นตำรวจที่สังกัดตมหนึ่งทั้งหมดนะครับในชั้นนี้พบว่ามีตำรวจเกี่ยวข้องกับการอุ้มแค่
ครับ ครับ
ห้านายนี้เท่านั้นใช่ไหมครับ
วันนี้เราขณะนี้เราพบห้านายนะฮะครับเรา
ห้านาย
อืม
พบตำรวจห้านายเป็นสัญญาบัตรสองเป็นชั้นประทวนที่เหลือนะครับ
โอเค
ค่ะ
โอเคทีนี้ทีนี้สารวัตรอัพนะฮะคือจิรพัฒน์บุญนำนะฮะสารวัตรอัพเนี่ยที่ยังไม่ได้ตัวเนี่ย เขาติดต่อขอมอบตัวไหมเนี่ย
วันนี้ยังครับวันนี้ยังไม่ติดต่อขอมอบตัวครับครับ
ยังนะ ยังนะยังนะ
ฮะครับ
ในสังคมตำรวจเขาส่งข้อมูลเข้ามาเยอะมากท่านรอง
ครับ
เขาบอกว่าคดีนี้ไม่หมูต่อให้บิ๊กโจ๊กด้วย
อืม
เผลอๆจะเจอต่อเพราะเพราะหนึ่งในห้าถือว่าไม่ธรรมดา
ครับ
โดยเฉพาะสารวัตรนิวถือว่าไม่ธรรมดา
ครับ
แปล
ครับ
ทำไมในสังคมตำรวจเขาพูดกันจังสารวัตรนิวนี่ไม่ธรรมดาเพราะอะไร
ว่าอะไร เออแปลว่าอะไร
รู้ไหมครับว่าทำไมสังคมตำรวจเขาพูดกันอย่างนั้น
เขาก็อาจจะมีข้อมูลว่า เคยเป็นหน้าห้อง อดีตนายตำรวจที่สังกัดตมท่านหนึ่งนะครับนะนะเคยเป็นหน้าห้องนะ
เคยเป็นหน้าห้องอดีตผู้การตมสี่ใช่ไหมฮะ
อืม หน้าห้องนายตำรวจ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อืม
เอ๊ะ อดีตผู้การตมสี่เพื่อนท่านรองป่ะเนี่ย
ก็ <laughs> ครับผมผมขอไม่เอ่ยรายละเอียดครับพี่นายนะ
อ่า
อ๋อเป็น
ฮะแต่ว่า
แต่ไม่ปฏิเสธ
เพื่อนนรตรุ่นเดียวกันเป็นเพื่อนนรตรุ่นเดียวกันโอเค
แต่ว่าในในแต่ผมเรียนพี่นายว่าในสังคมตำรวจเขารู้กันนะครับนะคือเอ่อว่าว่าเคยเป็นหน้าห้องใครเคยติดตามใครนะครับนะแล้วก็ทำอะไรอยู่นะครับคือในสังคมตำรวจเนี่ยเขาจะรู้ว่าเอ่อคนนี้เป็นยังไงนะครับนะเพราะ
โอเคโอเค โอเค
อืม
ฉะนั้น
โอเค
เอ่อและอย่างต้องเรียนเพิ่มเติมว่าวันนี้เอ่อเดิมเนี่ยเอ่อตัว บุญนำเนี่ยตัวสารวัตรบุญนำเนี่ยเรา เราเชิญตัวมาแล้วนะครับ
อืม
สารวัตรไหนนะ
เดิมเดิมที่มา
จิรพัฒน์อืม
เดิม เดิมที่มามาเดิมเดิมอ้ำเนี่ยเราเชิญตัวมา
จิรพัฒน์
เดิมเนี่ยมาพร้อมกันสี่คนที่เราออกหมายจับนะครับ
จิรพัฒน์บุญนำ ค่ะ
ครับ
นะอ่าแต่ว่าเอ่อเราก็แบ่งหน้าที่กันตอนนั้นหมายจับยังไม่ออกนะฮะเราก็เชิญตัวมาเอ่อที่บกตมหนึ่งนะครับแล้วก็แบ่งหน้าที่กันนะครับแต่แต่ตัวอ้ำเนี่ยก็หลบหนีไปได้นะครับ
ครับ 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 โอเค โอเค
นะเราก็วันนี้ก็เอารองผู้การที่เรามอบหมายหน้าที่ให้ดูแลเนี่ยก็เอามาสอบด้วยนะครับนะว่ารองผู้การคนนี้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่นะครับ
โอเค ระดับรองผู้การเลยเหรอ
อืม
ก็เป็นรองผู้การวันนั้นก็มีการแบ่งมอบหน้าที่กันนะครับนะโดยท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับและชุดสืบสวนเนี่ยเราก็แบ่งมอบหน้าที่กันนะฮะเพื่อจะให้ดูแลคนเหล่านี้นะฮะ
โอเค
อ๋อแล้วรอดไปได้
ก่อน
โอเค
อืม
แล้วก็มีการให้หนีไปไม่มีการหลบหนีไปนะครับก็ต้องเอาตัวมาสอบด้วยนะครับนะผมก็คุยกับท่านผู้บัญชาการตมแล้วว่า
อ่า
ก็ต้องพิจารณาในส่วนของเรื่องการปล่อยปละละเลยของรองผู้การดังกล่าวนะครับ
โอเค โอเค โอเคโอเค เป็นรองผู้การตมหนึ่งใช่ไหมฮะ
เป็นรองผู้การตมหนึ่งที่รับผิดชอบสารวัตรคนนี้โดยตรงนะครับ
อ๋อแล้ว
เป็นนายของพันตำรวจตรีจิรพัฒน์บุญนำโดยตรงเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
มอบหมายให้กำกับดูแลจิรพัฒน์บุญนำดูแลกันอย่างไรไม่ทราบสารวัตรจิรพัฒน์หนีได้
อืม
ใช่ครับก็มอบหมายดูแลทั้งสี่คนทั้งสี่คน
ดังนั้นต้องรับผิดชอบ
อ๋อแต่หนีไปได้หนึ่ง
อ๋อ โอเคโอเค
แต่หนีไปได้หนึ่ง
หนีไป
หนี
นะครับ
ได้หนึ่ง
ไปได้หนึ่งหนีไปได้อย่างไรดูคุมกันอย่างไรหนีไปได้ใช่ไหมฮะ
เออ ต้องเอามาสอบถามอืม
ครับครับครับ
โอเคโอเคทีนี้ทีนี้จากตำรวจห้านายแก๊งตมหนึ่งนะครับเห็นบอกว่ามีพลเรือนอีกสองคนด้วยกันที่เราอุ้มมาสอบปากคำคนที่น่าสนใจที่สุดน่าจะเป็นคนที่ชื่อโอภาสศรียาโอภาสศรียามีบทบาทสำคัญในคดีนี้อย่างไรครับทำไมเราเรียกมาสอบปากคำครับ
ครับ โอภาสศรียาเนี่ยเราเพิ่งได้ตัวที่ชัยภูมินะครับนะ เราเพิ่งได้ตัวที่ชัยภูมิ
ครับ
โอภาสศรียาเนี่ยก็ทำให้คือเนื่องจากโดยพฤติกรรมแบบนี้นะครับกับเรียนพี่นายว่าพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยก็คือคนไทยก็จะรู้เป้านะครับนะคนไทยเนี่ยโดยเฉพาะคนที่เป็นล่ามคนจีนก็จะรู้เป้าเหมือนโอภาสเนี่ยก็จะรู้ว่าคนจีนคนไหนอยู่ประเทศไทยโดยผิดกฎหมาย
อ๋อครับ
นะครับ
อ๋อเขาจะรู้
อืม
แล้วก็มีเงินแล้วก็มีเงินนะครับก็จะก็จะชี้เป้าให้กับตำรวจ
อืม อ๋อฮะ
นะพฤติกรรมก็คือชี้เป้าให้ตำรวจตำรวจก็ไปเอาเงินนะครับแล้วก็แบ่งให้โอภาสด้วย
อ๋อครับ
อ๋ออยู่ในกระบวนการอืม
นะครับโดยวิธีการ จะทำให้ง่ายแบบนี้นะครับเพราะว่า
ครับ
คนจีนเหล่านี้เนี่ยอยู่โดยผิดกฎหมายก็จะกลัวที่สุดพวกนี้ไม่ได้กลัวตำรวจท้องที่นะครับแต่กลัวตำรวจตมหน่วยเดียว
อืม ฮะ อ๋อกลัวตำรวจตมหน่วยเดียวเพราะส่งกลับจีนแผ่นดินใหญ่ว่ากันว่ากันอย่างนั้นเถอะ
ค่ะ
ใช่ครับครับเพราะมีอำนาจจับกุมตามพรบตม
เขากลัวที่จะถูกส่งกลับจีนแผ่นดินใหญ่อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ พรบตมมีอำนาจในการหนึ่งอนุญาตให้อยู่ตั้งแต่ตั้งแต่เข้ามาอยู่ต่อนะตั้งแต่การเข้ามาการอยู่และการออกไป
ค่ะ
อืม
นะครับอันนี้เป็นอำนาจของตมนะครับ
ค่ะ
อืมอืม
ฟังแบบนี้แสดงว่าโอภาสกับตำรวจเนี่ยน่าจะมีปฏิบัติการแบบนี้ร่วมกันมาหลายครั้งแล้วกันโชคแบบนี้ใช่ไหมคะเข้าใจแบบนี้ได้ใช่ไหมคะ
ผมเชื่อว่าอย่างนั้นผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ
อืม
อืม
ไม่งั้นคงไม่กล้าทำขนาดนี้นะครับ
โอเค แล้วทีนี้ทีนี้ตัวโอภาสศรียาที่มาพันกับมิสเตอร์ฉีก็เพราะว่าโอภาสศรียาเขาไปรับงานทำบัตรประชาชนรับงานอะไรต่อมีอะไรให้กับทางมิสเตอร์ฉีใช่ไหมฮะ
ครับ ถูกครับใช่ครับ
อ๋อ
อืม
รับทำในเรื่องของการสวมบัตรด้วยว่ากันอย่างนั้นเถอะ
ก็เหมือนที่ครับ
อ่าช่วยประสาน
อืม
สมบัติด้วยฮะ
ให้อืม
อืม
ก็โอภาสเนี่ยก็จะทำตัวเป็นเรียกว่านายเรียกว่าเป็นนายหน้าครับนะ
เหมือนในหน้าทำบัตร
อ่า
อ่าก็
อืมทำบัตร
ก็เหมือนที่ผมเคยเรียนว่าคนต่างชาติเนี่ยจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยถ้าคนไทยเนี่ยไม่ให้การช่วยเหลือ
นี่ไงประเด็นอยู่ตรงนี้นี่แหละ
นะครับ ครับโอภาสก็จะทำหน้าที่ติดต่อทั้งตมติดต่อทั้งการขออยู่ต่อติดต่อทั้งการเจ้าที่รัฐทั้งหมดนะ
สรุปก็ อืม
นะครับแล้วก็ย้อนกลับไปเอาตังค์เขาอีก
โอเค ก็ก็พูดกันง่ายๆ
ครับ
โอภาสเช็คประวัติไม่ใช่เฉพาะเคสของมิสเตอร์ฉี ย้อนประวัติกลับไปก็พบว่านอกจากทำตัวเป็นนายหน้าให้กับคนจีนแล้ว ยังชี้เป้าให้อุ้มรีดคนจีนด้วย เพราะรู้ว่าใครผิดกฎหมายใครมีเงินใครไม่มีเงิน อืม
ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับ
รวมถึงเคสมิสเตอร์ฉีนี่ด้วยอืม
อืม
รวมถึงเคสนี้ด้วยฮะเพราะรู้รู้จุดอ่อนคนจีนว่าถ้าเป็นอาชญากรจีนเนี่ยสิ่งสำคัญที่กลัวมากสุดคือกลัวส่งกลับจีน
อ๋อ
ครับ เพราะจีนเขาเอาจริงนะ
ครับครับ
เพราะ
จีน จีนเขาเอาจริงไหม
ครับ
ค่ะฉะนั้นเรา
อืม
ครับ
เลยมั่นใจว่านายฉียังไม่ได้กลับไปแต่ว่าอาจจะเป็นการแค่ปล่อยข่าวว่ากลับจีนใช่ไหมคะก่อนหน้าเพราะมีข่าวออกมาเช่นนั้น
ครับใช่ก็มีข่าวเช่นแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอตรวจสอบให้ชัดเจนนิดนึงครับนะ
อืม
อืมโอเค
แต่ถ้า ถ้าออกไปอยู่เพื่อนบ้านเนี่ยเราก็ต้องประสานความร่วมมือผ่านแดน
ครับ
แบบไม่เป็นทางการเพื่อจะเอาตัวมานะครับ
อ๋อ
ครับ ครับอ่ะทีนี้ทีนี้สาวสวยที่ชื่อนามีที่ทำหน้าที่เป็นล่ามภาษาจีน คนนี้มีจุดยึดโยงกับอะไรที่มันเทาๆด้วยหรือเปล่า
อืม
นามีเนี่ย
นามีผมกำลังตรวจสอบอยู่ครับตอนนี้ชุดสืบสวนกำลังตรวจสอบอยู่ครับ
อืม อืมอืม ตัวโอภาสเรียกมารีดสารภาพไหมฮะ
ไม่สารภาพครับยังยังยังไม่รับ
ปฏิเสธ
ยัง
ครับ
ปฏิเสธ
ภาคเศษ
แต่ว่า
ภาคเศษ
ไม่ได้ร่วมไม่ได้รู้เห็น อืม อืม
ครับครับครับก็ภาคเศษฮะก็ไม่รับทั้งหมดครับนะคือไม่รับเรื่องเงินไม่รับเรื่องเงิน
อืม
โอเค
อืม
สาวสวย
แต่แต่ว่าเราก็มีข้อมูลอยู่หมดแล้วนะครับ
โอเค มันมีสาวสวยอยู่คนหนึ่ง สาวไทยนะ ท่าทางจะเป็นแฟนของดาบบอลนะนะ
ครับ
ที่ถ่ายรูปโชว์เงินอ่ะอืม
ครับ
คนนี้เรียกมาสอบได้อะไรบ้างไหมฮะ
เอ่อเพิ่งเรียกมาเมื่อคืนครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องคุยกับชุดสืบสวนวันนี้นิดหนึ่งฮะว่ามีความก้าวหน้าอย่างไรบ้างนะครับ
ครับ ครับ คดีนี้ไม่หนักใจ
ครับ
คดีนี้ไม่มีใครมาขอ ไม่มีเพื่อนมาขอนะ
อ๋อไม่มีไม่มีไม่มีครับ ไม่มีเพื่อนมาขอครับครับครับ
เออ เอ๊ะตอนนี้เพื่อนเลื่อนไปเป็นอะไรแล้วล่ะ
ครับครับ
<laughs>
ตอนนี้เลื่อนเลื่อนยศสูงขึ้นแล้วครับนะเลื่อนยศสูงขึ้น
เป็น เป็นพลตำรวจโท
ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ผู้บัญชาการประจำ
ค่ะ
ขออนุญาตไม่ระบุแล้วครับที่อะไรนะครับนะครับครับ
อืม ค่ะ
โอเคโอเค
ครับเพราะว่าผมมองว่าใครทำยังไงก็ได้อย่างนั้นนะครับ
โอเค
นะผลสุดท้ายสังคมเขาตรวจสอบได้หมดนะครับนะโดยเฉพาะวันนี้ตำรวจตมเนี่ยต้องปรับพฤติกรรมอย่างหนักนะครับ
ค่ะ อืม
โอเค
นะต้องปรับทั้งกองบัญชาการนะครับนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ ครับ
คดีนี้ไม่ล้มเหมือนที่หลายๆคนกังวลใช่ไหมคะออกมาพยายามจะบอกว่าเดี๋ยวมันจะไม่เป็นในทิศทางนี้ไม่มีแบบนั้นใช่ไหมคะ
ครับ ไม่มีไม่มีครับคดีนี้เรามีพยานฐานชัดนะครับ
อืม อาพยานชัด
รวมถึง ทางสถานทูตจีนก็ช่วยเราตรวจสอบเรื่องเส้นทางการเงินนะฮะไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินทางคริปโตจากประเทศจีนมาก็ไม่มีปัญหานะครับ
อ๋อครับ
ค่ะ
ครับครับ
นะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเนี่ยเราตรวจสอบเรื่องเส้นทางการเงินได้ได้ไม่ยากนะครับเพราะเขา
อืม
ครับ
โอนเงินจากประเทศจีนมานะครับนะแล้วทูตจีนก็ให้ความร่วมมือโดยชัดเจนนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะอ่ะรอ
ครับ
ครับ
ขยายผลต่อแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตกันกราบขอบพระคุณนะคะ
ขอบพระคุณมากครับ
ครับครับ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับครับขอบคุณมากครับพี่นายครับตัวมาแล้วครับ
ค่ะ รองผบตรนะคะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเดี๋ยวมีอัปเดตกันมาว่ากัน
มีเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจกันนิดหนึ่ง
ว่า
มีคนเขาบอกว่าทำไมสัมภาษณ์บิ๊กโจ๊กบ่อยจัง
อ้าว
ด้วยความเคารพ
บิ๊กโจ๊กดูคดีนี้แล้วไม่สัมภาษณ์บิ๊กโจ๊กสัมภาษณ์ใครล่ะ
เป็นนายตำรวจคนเดียวที่บ้าแล้วก็กล้า
กล้าพูด
ทั้งบ้าและทั้งกล้า
อืมเอาเหรอ
สังคมนี้มันก็ต้องได้คนบ้าๆกล้าๆอย่างนี้นี่แหละ
ค่ะ
ก็ในเมื่อนายตำรวจคนอื่นๆลอยตัว
รูดซิปปาก
รอยตัวดูสิปากมันก็เป็นอาการของโรค
จริงเหรอ
สมุฏฐานของโรคก็คือรอยตัว
อ๋อรอยตัว
สาเหตุรอยตัวมันมีหลายสาเหตุ
เอออย่าไปพูดเยอะ
เจ็บคอ
อ่ะ